มา มาจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงเช้าๆ เนาะค่ะพี่น้อง นี่แม่จ่อยได้กับข้าวมาลาบจ้ะพี่น้อง ลาบ ลาบ บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ถุงละ 50 บาทจ้ะ บ้านแม่จ่อย แต่ว่าแม่จ่อยสิมาขั่วกินง่ายจ้ะพี่น้อง บ่กินดิบ กลัวโรคพยาธิจ้ะพี่น้อง โรคภัยแฮงหลาย ทำกินร้อนช้อนกลางจ้ะพี่น้อง อุ่นกินสุกๆ ก่อนจั่งกิน อีกจ้ะพี่น้อง ผักกับ ผักกาดขาว ซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง มันพอดีบ่ ขาดส้มอยู่หน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง เจ้านี่กินนำเพิ่นประจำจ้ะพี่น้อง แม่ค้าประจำบ้านแม่จ่อยเนี่ย เพิ่นขายของมาแต่ใด กับข้าวเพิ่นเฮ็ดแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง มีทุกอย่าง มีต้ม มีก้อย ลาบก้อย ซอยแซ่ ครบเบิด มื้อนี้เร่งรีบจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่จ่อยสิฟ้าวทำงาน งานเข้าขอบเพียบเลยจ้ะมื้อนี้ ยามหลายก็หลายจ้ะพี่น้อง ขั่วสุกๆ ก่อนจั่งกิน บ่กินแดงๆ หลายปีแล้วเด้พี่น้อง แม่จ่อยเซากินหลายปีแล้วแดงๆ เดี๋ยวสิเอาจานมาใส่เนาะจ้ะพี่น้อง สุกแล้วบัดนี้ ใส่แก๊ส บางมื้อก็ใส่ฟืนจ้ะพี่น้อง ประหยัด ใส่แก๊สหลายมันก็เปลือง สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ข้าวเช้า อยู่ผู้เดียวบ่ตักออกหลายจ้ะพี่น้อง บ่กินหลาย อันนี้แม่จ่อยกินได้เบิดมื้อเลยจ้ะพี่น้อง ลาบ 50 บาท ปิดจ้ะพี่น้อง เติมน้ำปลาอีกจักหน่อยก่อน มา มาพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน มาเด้อจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะ มา มา ลาบผักขมๆ คุยจ้ะพี่น้อง อาหารเช้าชีวิตเร่งรีบจ้ะมื้อนี้ ฝากเบิ่งคลิปนี้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง มา มา มากินลาบนำกันจ้ะ มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ